ในตอนบ่าย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี 2557 เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี 2557 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา ในปี 2558 ตลอดจนเพื่อเชิดชูเกียรติสตรีไทยดีเด่น อีกทั้งให้สตรีรวมพลังเพื่อช่วยกันเสริมสร้างความอบอุ่น สงบร่มเย็นให้เกิดแก่ครอบครัว สังคม ประเทศชาติ โอกาสนี้พระราชทานโล่เชิดชูเกียรติแก่ผู้ได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2557 รวม 126 คน และแก่ผู้ได้รับรางวัลเยาวสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2557 จำนวน 25 คน กิจกรรมในงาน อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นิทรรศการของหน่วยงานภาคี และนิทรรศการแสดงประวัติผลงานของสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2557 นอกจากนี้ยังมีการบรรยายเรื่อง งามแบบไทยและมารยาทไทย และการแสดงวิวัฒนาการการแต่งกายของสตรีไทยในยุครัตนโกสินทร์